เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมได้พายเรือตลอดแนวคลองขุนศรี คลองขุนศรีนี้ไม่ใช่คลองบางขุนศรีที่ฝั่งธนนะครับ แต่เป็นคลองขุนศรีบุรีรักษ์ ซึ่งอยู่ในเขตของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและปทุมธานีนะครับ ปลายคลองขุนศรีทางด้านทิศเหนือนั้น ต่อเชื่อมอยู่กับคลองพระยาบรรลือ ปลายคลองขุนศรีทางด้านทิศใต้นั้น ต่อเชื่อมอยู่กับคลองพระพิมล คลองขุนศรีนั้นเป็นคลองที่ตรงครับ เป็นคลองขุดนะครับ เริ่มต้นจากภาพถ่ายภาพแรกนี้ ผมได้ถ่ายภาพไปทางทิศตะวัน ออกนะครับ ไปตามแนวคลองพระยาบรรลือ คลองพระยาบรรลืออยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็มีถนน นะครับ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ผมหันกล้องกลับไปทางทิศตะวันตก คลองพระยาบรรลืออยู่ทางด้านฝั่งขวา แล้วก็มีถนนเลียบไป คลองพระยาบรรลือนั้นจะมีแนวถนนทางด้านซ้ายนะครับ เมื่อหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ ขนานคู่ไปกับ คลองนะครับ หรือจะกล่าวได้ว่าคลองอยู่ทางด้านทิศเหนือ และถนนอยู่ทางด้านทิศใต้ เป็นแนวต่อไปนะครับ ที่ผมยืนอยู่บนสะพานที่เป็นสีชมพูนี้ก็คือสะพาน ข้ามคลองขุนศรีนะครับ ผมหมุนกล้องกลับเข้าไปทางด้านซ้ายมือ ก็จะมีประตูน้ำขุนศรีเป็นประตูระบายน้ำชนิดยกบานขึ้นลง มีสองช่องระบายน้ำนะครับ ด้านหน้ามีผักตบชวาอยู่เป็นจำนวนพอสมควรเลยนะครับ เอาละครับ เราจะเริ่มพายจากคลองขุนศรี ตั้งแต่ด้านด้านของคลองพระยาบรรลือไปนะครับ ผมก็ขับรถมาทางด้านของคลองขุนศรีแล้ว หาที่ลงที่มันสะดวกแล้วก็มีที่จอดรถที่ปลอดภัยก็ไม่มีนะครับ ก็ค่อยขับมาเรื่อยๆประมาณเกือบหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ก็มาที่บริเวณมัสยิดแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนั้นจะมีสะพานสำหรับรถจักรยานยนต์และคนเดินข้ามนะครับ ผมก็เลยจอดรถบริเวณชาย คอสะพานนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็ไม่กีดขวาง รถคันอื่นครับ เพราะมีหลายทางอยู่ทางด้านซ้าย จากนั้นผมก็นำเรือลง พอเรือลงเสร็จแล้วผมก็พายย้อนไปทางปากคลอง ขุนศรีไปทาง คลองพระยาบรรลือนะครับ เพื่อจะถ่ายภาพของมัสยิดนะครับ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ถ่ายภาพไปยัง ประตูน้ำ คลองบางขุนศรีที่ต่อเชื่อมกับคลองพระยาบรรลือนะภาพนี้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับผมก็หมุนเรือกลับนะครับ แล้วก็พายเรือลอดใต้สะพาน ข้ามคลองซึ่งเป็นสะพานไม้ไปทางทิศใต้นะครับมุ่งหน้าไปยังคลองพระพิมลนะครับ อ่านะครับสะพานก็ที่ปรากฏก็จะมีบ้านเรือนของประชาชนตรงนี้จะเป็นสถานที่ราชการนะครับ แล้วก็มีถังน้ำประปาสีฟ้าอยู่ ทั้งสองฝั่งนะครับของคลอง และทางด้านซ้ายก็มีเลี้ยงแพะนะครับตรงนี้เป็นชุมชนชาวมุสลิมนะครับมีแพะอยู่ แล้วก็พายเรือไปเรื่อยๆก็มีบ้านสีชมพูมีต้นยูคาลิปตัสยืนตายอยู่อย่างมีศิลปะเลยนะครับมีบ้านสีแดงมียอ อยู่ตามระยะเป็นระยะนะครับตามคลองขุนศรีมีบ้านที่มีผ้าใบ กันสาดสีฟ้า มียอและก็มีผักตบชวาขวางหน้าเราอยู่ นะครับ เราก็พายเรือเข้าไป ทางด้านซ้ายนะครับและจากนั้นเราก็ค่อยลากเรือข้ามสะพานก็ไม่ยากอะไรนะครับเพราะเรือผมก็หนักประมาณยี่สิบสองกิโลแล้วเราก็ข้ามสะพานไป แล้วครับแล้วจากนั้นพอข้ามมาแล้วมันฝั่งตรงข้ามก็ไม่มีผักตบชวาผมก็หันกล้องถ่ายรูปไปถ่ายสะพานที่ปิ่มน้ำอยู่นะครับและจากนั้นก็พายเรือมุ่งไปข้างหน้าก็มียอขนาดใหญ่อยู่ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนอยู่ทางด้านทั้งซ้ายและขวาแต่ก็แปลกนะครับ พายเรือมาได้ประมาณสักไม่ถึงกิโลเมตรหนึ่งครับก็มีประตูน้ำอีกประตูหนึ่งครับอยู่ในคลองบางอยู่ในคลองขุนศรีเช่นเดียวกันเลยนะครับ ห่างจากประตูน้ำแรกเนี่ยประมาณสักสองกิโลเมตร ประตูที่สองนี้จะมีทั้งหมดสามบานเป็นประตูยกขึ้นนะครับ ปรากฏว่าทางประตูทั้งสองทั้งสองข้างคือซ้ายและขวานั้นเปิดอยู่กว้างพอเรือลอดไปได้ผมก็พายเรือแล้วก้มศีรษะ แล้วก็ลอดประตูน้ำไปนะครับ พอลอดประตูน้ำไปปุ๊บนะครับก็พบว่าเป็นที่ทำการของ ฝ่ายฝ่ายฝ่ายบำรุงน้ำนะครับ บำรุงรักษาน้ำรักษาที่ที่สามนะครับที่ทำการเขาอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ และ ผมก็พายเรือ ลอดใต้สะพานนะครับลอดใต้สะพานไปนะครับแล้วก็ถ่ายรูปหันกลับหันหลังหันหลังกลับมาถ่ายรูปนะครับ เอาละครับพอออกมาก็จะพบ มาตรวัดน้ำที่ติดอยู่กับเสานะครับเป็นการวัดระดับน้ำ แล้วก็พายเรือไปมีถนนอยู่ทางด้านขวา คลองขุนศรีนี้นะครับจะมีถนนที่ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับเลียบตลอดแนวคลองขุนศรีนี้ไปทางด้านทิศใต้ นะครับทางด้านขวาแล้วไปไปปลายคลองจะย้ายมาทางด้านซ้ายนะครับ สองข้างทางก็จะมีต้นไม้โดยมากก็จะเป็นต้นยูคาลิปตัสนะครับ คลองก็สวยงามดีนะครับนี่หมู่ไม้ยูคาลิปตัสริมคลองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริษัทห้างร้านต่างๆที่เป็นโรงงาน เราก็พายเรือไปเรื่อยๆมีกอกล้วยมีต้นมะขามมีอาคารเก่านะครับคล้ายๆหอคอย ตรงไปก็ มีเสาไฟฟ้าเอียงอยู่ทางด้านซ้าย สามสี่ ต้นนะครับ แล้วก็มี มีเสาสัญญาณไฟสามเสาเรียงกันอยู่นะครับ แล้วก็มีอาคารหรือเป็นโรงงานหรือเป็นร้านค้าจำหน่ายพันธุ์ข้าวนะครับ เป็นข้าวปลูกนะครับ แล้วเราก็ผ่านไปเรื่อยๆนะครับก็มีธุรกิจค้าของเก่านะครับ แล้วก็ตรงไปนะครับ คลองก็น้ำเต็มเลยนะครับเพราะช่วงนี้มีการระบายน้ำออกมาทางคลองบางขุนศรีเพราะฉะนั้นทำให้เราพายเรือสะดวกขึ้นเพราะน้ำมันจะไหลไปทางทิศใต้ เพื่อที่จะไปออกอย่างคลองพระพิมล แล้วระบายออกไปทางแม่น้ำท่าจีนบริเวณทางด้าน บางเลนนะครับ ผมเองก็พอจะทราบนะครับว่าเกิดข้อขัดแย้งแล้วกันระหว่างประชาชนนะครับแล้วก็ขอให้ทางชลประทานชลประทานเปิดประตูน้ำและตามตามภาพข่าวก็มีการเปิดประตูน้ำ จริงๆด้วยนะครับ ผมรู้ว่ามีการเปิดประตูน้ำผมก็รู้แล้วครับว่าคลองน้ำในคลองมันจะต้องไหลแน่และไหลทิศไหนไปทิศไหนผมก็พอทราบผมก็เลยมาพายคลองนี้ด้วยความเริ่มต้นแล้วผมก็ไม่คิดจะพายหรอกครับเพราะว่า คลองแถวนี้ผมพายมาเยอะมากเลยนะครับแต่พอรู้ว่าเขาเปิดประตูน้ำผมก็รู้ว่าพายง่ายแล้วก็เลยพาย ก็เริ่มพายไปเรื่อยๆก็พบมีสะพานรถยนต์ข้ามมีบ้านประชาชนที่ปลูกอยู่นะครับแล้วก็แถวนี้นะครับก็จะ มี ถนนแล้วก็มีป้ายบอกเส้นทาง ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแนวเสาไฟฟ้าทางด้านขวาเรียงอยู่ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับสะท้อนกับ พื้นน้ำสวยดีนะครับแล้วก็มี จุดเด่นของบริเวณนี้จะอย่างหนึ่งก็คือจะมีหอกระจายข่าวและมีลำโพงติดอยู่ที่ <coughs> เสาไฟหรือเสาที่จัดทำขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะครับเพื่อจะได้เปิดเสียงนะครับ นะฮะ แล้วก็มีบ้านของประชาชนทาสีสดใสสวยงามอยู่เต็มไปหมดเลย พอพายมาก็จะพบมาสถานีอนามัยโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพอยู่ทางด้านขวามือนะครับแล้วก็มีเป็ดกลุ่มเบ้อเร่อเลยครับกลุ่ม มีเป็ดกลุ่มหนึ่งนะครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเป็นเป็ดเทศนะครับลอยคออยู่ในคลอง แล้วเราก็พบสะพานเจอสะพานอยู่ข้างหน้าอีกนะครับเป็นสะพานรถยนต์ข้ามมีท่อประปาสีฟ้า อยู่กับแนวสะพานนะครับ เราพายไปก็เป็นวัดนะครับ ทางด้านวัดนี้นะครับก็เป็น และวัดนี้ก็คือวัดปลายคลองขุนศรีซึ่งอยู่ทางด้าน ฝั่ง ซ้ายมือที่พายไปนะครับคือผมกำลังพายมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ เมื่อผ่านวัดปลายคลองขุนศรีไปแล้ว ก็มีบ้านเรือนประชาชนหลังใหญ่ๆนะครับอยู่ทางด้าน ขวามือมีศาลาท่าน้ำ คล้ายๆกับคลองพระพิมล จากนั้นก็ถึง ถนนรถนะครับสะพานข้ามคลองขุนศรีนะครับ ถนนนี้ก็เป็นถนนที่มีขนาดใหญ่ เป็นถนนสายสามสี่ศูนย์บางบัวทองสุพรรณบุรีนะครับ ขณะที่เราเห็นตามภาพนี้นะครับ ถ้าไปทางด้าน ถ้าไปทางด้านขวามือนะครับก็จะไปทางสุพรรณบุรีนะครับถ้าไปทางด้านซ้ายมือก็ไปทางบางบัวทอง เราก็เลยพายลอดใต้สะพานไป แล้วก็ถ่ายบริเวณช่องว่างระหว่างสะพานทั้งสองข้าง นะบริเวณนี้ก็มีการสูบน้ำออกจากทุ่งลงมาสู่ที่คลองนะครับ แล้วก็มีการ ใช้รถแมคโครตักดินมาเพื่อป้องกันน้ำไม่ให้ท่วมเข้าไปในคันทาง เลยมาหน่อยก็จะพบว่ามีต้น ชุมเห็ดเทศนะครับ ดอกเหลืองๆอยู่บริเวณสองข้างทางเลยนะครับ แล้วเราก็พายเรือไป พื้นที่ส่วนใหญ่บริเวณนี้บ้านเรือนจะอยู่ห่างๆนะครับไม่มากนักนะครับ มีต้นยูคาลิปตัส แล้วก็มีป้ายของผู้ใหญ่บ้าน บ้านเจ้า เจ้าเฟื่องหมู่สองนะครับองค์การบริหารส่วนตำบล ไทรใหญ่ ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับไม่ใช่ปทุมนะครับขออภัย เป็นนนทบุรีนะครับ แล้วก็มีบ้านร่วมสมัยอยู่ทางด้านริมคลอง มีต้นไม้ใหญ่ๆมียอด้วยนะครับแล้วก็มีสายไฟ แล้วก็ถึงสะพานสีแดงนะครับสำหรับคนข้ามนะจักรยานยนต์ข้ามจักรยานสองล้อข้าม ผมก็พายเรือแล้วก็ก้มลอดใต้สะพานนั้นมานะครับ หลังจากผ่านมาแล้วก็เห็นบ้านหลังหนึ่งครับสวยมากเลยนะครับหลังคาสีเขียวฝาบ้านสีแดง แล้วก็มีเสาไฟฟ้าเป็นแนวไปตามถนนเลยนะครับ ถนนนี้ก็จะยาวควบคู่ขนานไปกับคลองแต่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของคลอง เราพายเรือมุ่งหน้าไปทางทิศใต้เห็นเสาสัญญาณ โทรคมนาคมอยู่ทางด้านขวามือ มีบ้านเรือนของประชาชนอยู่ริมคลอง มีถังน้ำประปา แล้วก็มีถังน้ำประปาแบบรุ่นเก่ามากเลยนะครับรุ่นนี้ยังคงรักษาไว้ได้เนี่ยเก่งมากเลยนะครับรุ่นนี้ก็หลายสิบปีนะครับ ไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนะครับ แล้วก็มี รถยนต์นะ มีการกำลังดูดน้ำออกจาก จากท้องทุ่งนะครับมีสะพาน สีฟ้าพาดข้ามคลองเป็นสะพานที่รถยนต์ข้ามได้ แล้วก็มีศาลาพักผู้โดยที่พักผู้โดยสารรุ่นนี้เก่ามากเลยนะครับ มุมสังกะสีอยู่ทางด้านซ้าย ผมก็พายเรือลอดใต้สะพานนั้นไป แล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนรูปลักษณะ คล้ายๆกันเกือบทั้งคลองเลยนะครับเป็นบ้านสองชั้น แล้วเราก็ลอดสะพานมานะครับแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็พายไปเรื่อยๆยังคงมีแนวสายของเสาไฟฟ้าอยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นแนวไปเลยครับ สะท้อนกับพื้นน้ำก็สวยดี มีบ้านเรือนของประชาชนรั้วสีชมพู บ้านหลังนี้ก็สีชมพูเป็นสีมุกเลยนะครับ แล้วบ้านหลังนี้ก็เป็นสีขาว มีการสูบน้ำออกจาก ท้องทุ่งมีเอาผ้าพลาสติกมารองเพื่อกันดินพังทลาย ข้างหน้าก็มีถังประปาท้องฟ้าสวย แล้วก็มีเรือสำหรับบรรทุกรถแมคโครในการที่จะใช้ตักดินบริเวณริมคลองหรือผักตบชวานะครับ อยู่สองสามลำจอดอยู่ แล้วก็มีบ้านเป็นเรือนแถวยาวๆนะครับ แล้วมีบ้านเป็นหลังนะครับ อยู่บริเวณฝั่งคลองด้านที่ด้านทางด้านขวามือนะครับ ด้านซ้ายก็มีบ้านขนาดใหญ่ มีต้นจามจุรี ถัดมาก็มีดงกล้วย แล้วก็มีการสูบน้ำออกจากท้องทุ่งทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็มีเสา ไฟฟ้าแรงสูง เราพายมาสักพักก็ มีสะพานสีชมพูทอดข้ามคลองสวยดีนะครับสะพานสีชมพู ง่ายดีครับสะพานสีชมพูเนี้ย บ้านอยู่ตรงไหนบ้านอยู่ตรงสะพานสีชมพูเลี้ยวซ้ายโอเคเลยนะครับ เราก็พายเรือลอดใต้สะพานสีชมพูนั้นมา จากนั้นเราก็พบว่ามียออยู่หลายคันเลยนะครับ อยู่ทางซ้าย แล้วก็มีบ้าน ชั้นเดียวอยู่ทางขวา แล้วก็มีป้ายนะครับป้ายบอกว่าเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน บอกว่าเป็นหมู่บ้านอะไร และบ้านของผู้ชนแถวนี้นะครับก็จะมีการติด ป้ายชื่อเป็นชื่อเจ้าของบ้าน นามสกุลด้วยนะครับและขณะเดียวกันก็มีบ้านเลขที่ เป็นลักษณะชุมชนที่ค่อนข้างจะเปิดเผยมากเลยนะครับ เราพายเรือไปเรื่อยๆทางด้านขวามือก็จะมีต้นกฐินนรงค์ออกดอกสีเหลืองกำลังบานกลิ่นเหม็นคาวมากนะครับ คลองยังมุ่งไปทางด้านทิศใต้อยู่มีบ้านหลังหนึ่งทางด้านขวาเป็นสีชมพู แล้วก็ผ่าน ทางด้านของ เสาไฟแรงสูง นะครับมีบ้านที่สวยอยู่อีกหลังหนึ่งอยู่บริเวณใกล้ๆเสาไฟ ต่อเนื่องไปก็จะมีศาลาท่าน้ำทางด้านซ้าย มีบ้านรั้วสีชมพูอยู่ทางด้าน ด้านซ้ายนะครับ โทษครับด้านขวาครับนะครับพายไปก็จะมีสะพานอีกสะพานหนึ่งนะครับเป็นสะพานสีเหลือง ผมก็พายลอดสะพานสีเหลืองนี้ไป ก็พบว่า ทางด้านขวาก็เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพของตำบล นะครับ ทาสีชมพูอยู่ทางด้านขวามือ มีโรงงานอุตสาหกรรม ถัดไปก็จะเป็นบ้านที่ทา น้ำมันทาบ้านสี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 แดงเลยนะครับ แล้วก็มีอาคาร อยู่หลายหลัง มีสะพานไม้ ยุคโบราณเลยยุคเก่าเลยนะครับทอดข้ามอยู่สวยดีนะครับสะพานแบบนี้ ถึงจะไม่ใช้แล้วก็ไม่ควรจะรื้อนะครับปล่อยให้เป็นลักษณะของ ประจำท้องถิ่นไปนะครับผมก็พายเรือลอดใต้สะพานนี้เข้าไป ทั้งสองฟากก็ ร่มรื่นดีนะครับมียอมีผักตบชวาอยู่เป็นระยะ แล้วก็มีรังนกกระจาบเกาะอยู่ทำรังอยู่ที่ต้นมะขามเทศ พายเรือไปก็มีปลาท่าน้ำสีฟ้า แล้วก็มีป้ายครับยินดีต้อนรับองค์การบริหารส่วนตำบลไทรใหญ่ ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี นี่แสดงว่าเราจะใกล้คลองพระพิมลเข้าไปทุกขณะแล้ว และเราก็พายเรือมาถึงสะพาน ที่มีรั้วสะพานทำด้วยเหล็กสีแสดๆนะครับ ใต้สะพานเราก็ถ่ายรูปเป็นสะพานที่เป็นโครงสร้างที่ทำด้วยไม้ รถยนต์ขนาดเล็กน่าจะข้ามได้มีบ้านหลังสวยๆสีแดงอยู่ด้วย ตามแนวคลองมีต้นพุทธรักษาออกดอกสวยงาม บ้านหลังนี้ก็รั้วสีแสด บ้านหลังนี้ก็มีต้นไม้ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากริมคลองนะครับ อันนี้ก็เป็นผ้าใบสีใส่ลุ้งเลย แล้วเราก็มาถึงสะพานสำหรับให้รถยนต์ข้ามได้ โดยมีท่อน้ำประปาสีฟ้าขนานไปกับพื้นสะพาน ก็มีรถบรรทุกข้ามไปหนึ่งคันนะครับ และสะพานนี้ก็คือสะพานของถนนสามสี่หก ก็คือถ้าไปทางด้านขวาก็จะไปทางอำเภอบางเลนถ้าไปทางด้านซ้ายก็จะไปบรรจบกับถนนสายบางบัวทองสุพรรณบุรี เราก็พายเรือลอดเข้าไปใต้สะพานนี้ขณะที่พายเรือนั้นก็จะมีรถสิบล้อพ่วงข้ามสะพานอยู่ เราก็ได้มีโอกาสถ่ายภาพบริเวณช่องว่างระหว่างสะพานนี้พอพ้นสะพานไปก็เล็กน้อยก็มีกลุ่มรถจักรยาน ขี่นะครับอยู่ทางด้านขวาสี่ห้าคันนะครับ ตรงไปก็จะมีต้นจามจุรีแผ่กิ่งก้านลงมาในคลองเป็นต้นใหญ่นะครับใหญ่มากเลย แล้วก็มีเสาสัญญาณมี ศาลาท่าน้ำ อยู่หลายหลังเรียงเรียงกันไปและเราก็มาพบจุดจุดหนึ่งก็คือมีการระบายน้ำออกจากท้องทุ่งด้วยเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ลงมาในคลอง แล้วก็มีสะพานนะครับ สะพานข้ามคลอง ทำด้วยไม้นะครับ จำนวนสองสะพานต่อเชื่อมกันนะครับ และระหว่างสะพานนั้นก็ มีวัดอยู่ทางด้าน ขวาวัดนี้ก็คือวัดคลองขุนศรีนะครับไม่ใช่วัดปลายคลองขุนศรีนะครับวัดปลายคลองขุนศรีนั้นเราผ่านมาแล้ว บริเวณหน้าวัดก็จะมีทุ่นหรือโป๊ะหรือท่า ท่าเทียบเรือลอยอยู่บริเวณด้านหน้าวัด และเลยไปอีกหน่อยก็จะมีสะพานนะครับ สะพานรถยนต์ข้ามได้ บริเวณวัดขุนศรีนี้นะครับก็จะมีโรงเรียนขุนศรีด้วย ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นต้นหูกระจงปลูกอยู่บริเวณชายชายน้ำนะครับบนชายตลิ่งนะครับบริเวณคันคลอง เราพายเรือไปเล็กน้อยก็จะมีรถที่บรรทุกอยู่ใน เรือนะครับกำลังทำหน้าที่ในการ ตักดินบริเวณกลางคลองขึ้นไป เสริมที่บริเวณคันคันคลองนะครับ ก็ทำงานอยู่นะครับเราก็พายเรือผ่านไปก็จะพบว่ามี เสา ไฟแรงสูงมีสายไฟพาดผ่านข้ามคลองไป ทางด้านซ้ายเราก็จะเห็นว่ามีรถกำจัดผักตบไอ้รถครับเรือกำจัดผักตบชวาอยู่ทางด้านซ้าย เรามองไปข้างหน้านะครับเราก็จะเห็นประตูน้ำนะครับอยู่ไกลๆ แล้วก็บริเวณที่ผ่านมาที่ที่จะเลยไปข้างหน้านี้นะครับก็ไม่มีท่าที่จะขึ้นแล้ว ผมก็เลยเอาเรือจอดที่บริเวณตรงจุดที่เรือ กำจัดผักตบชวาจอดอยู่เห็นเรือขึ้นเสร็จนะครับ เราก็เดินทางกลับไปเอารถที่จอดไว้นะครับ มานำเรือบรรทุกขึ้นหลังคา นะครับนี่ก็เรือจอดเอาไว้ตรงจุดนะครับ ขึ้นหลังคาและจากนั้นผมก็ขับรถเลยต่อไปที่ประตูน้ำ ปากคลองขุนศรีที่ติดต่อกับคลองพระพิมลนะครับ ขึ้นไปบนราวราว คันคอไอ้คันคันเขื่อนไอ้คันประตูน้ำนะครับ แล้วก็ยกกล้องถ่ายกลับเข้าไปทางทิศเหนือนะครับ ซึ่งเรือผมจอดอยู่ทางด้านหน้าก็ปรากฏว่ามีผักตบชวาแน่นเลยครับ และผมก็ ถ่ายรูปบริเวณประตูน้ำนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของประตูน้ำช่องระบายน้ำ ช่องระบายน้ำตรงนี้นะครับไม่ไม่มีเครื่องดูดน้ำเป็นแต่บานเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ และเลยจากทางช่องประตูน้ำไปแล้วนะครับไปทางคลองพระพิมลนั้นน้ำก็จะไหลไปทางคลองพระพิมล แล้ว ก็น้ำก็ไปต่อเชื่อมกับคลองพระพิมลซึ่งอยู่ห่างอีกประมาณไม่กี่ร้อยเมตรนะครับอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีสะพานที่เห็นอยู่นี่คือสะพานที่ทอดนะฮะที่ทอดข้ามคลองขุนศรีถ้าไปทางด้านขวาก็สามารถที่จะไปยังอำเภอบางเลนได้โดยไปเชื่อมกับถนนสายสามสี่หก ถ้าไปทางด้านซ้ายก็จะมุ่งตรงไปที่วัดไทรใหญ่นะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของที่ว่าการอำเภอไทรน้อย สังเกตเห็นนะครับน้ำเนี่ยกำลังจะไหลไหลแรงเลยครับ เพราะบริเวณปากคลองพระพิมลนั้นนะครับ จะมีต่อเชื่อมกับคลองบางภาษีมีเครื่องดูดน้ำขนาดใหญ่กำลังดูดน้ำออกไปทางแม่น้ำท่าจีนนะครับ นี่ครับบานประตูน้ำนะฮะ นี่คือโครงสร้างของประตูน้ำปากคลองบางขุนศรีเป็นประตูยกขึ้นสองบาน นะครับจากนั้นเราก็นำรถ นำเรือโทษครับนำรถมาทุกเรือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็กลับที่พักแล้วครับ เป็นอันว่าการพายเรือในคลองขุนศรีนะครับ ซึ่งมีระยะทางประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองกิโลนะก็จบสิ้นลงนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ